เอาล่ะ สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาอามกวนคุณครูกันนะ โดยการเดินหนึ่งหนึ่งนาที โอเค เราตั้งชื่อว่าแม่ แล้วเขาก็บอกว่า นั่งลงนะคะแม่
Why are you running?
โอเค แล้วแล้วก็จะเดินไปแบบว่าเดินรอบห้องเลย อ่า เดินรอบห้องเพื่อเป็นการกวนคุณครูแบบขั้นสุดยอดก็
Yes.
วิ่งได้แบบรอบมาก ก็เดินไปเดินมานั่นแหละนะ อ๋อ เดินไปเดินมา สุดยอด เนี่ยก็แบบเดินไปเดินมารอบๆห้อง เราจะเป็นอาจารย์ได้ไหม เป็นไม่ได้เหรอ โอ้โห มีนายเบคอนด้วยอ่ะ เขาบอกว่าอย่าอย่าอะไร <laughs> หรือว่าโดนครูทำโทษอยู่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอิมใกล้จะต้องไปนั่งแล้วว่าอ๋อ อย่าบอกนะว่าจะต้องไปนั่งแล้วอะยังเดินได้ต่ออีกหน่อยนึงนะทุกคน ก็จะหนึ่งนาทียัง จะหนึ่งนาทียัง
Yes, yes.
จะหนึ่งนาทียัง วิ่งไปเรื่อยๆก่อน อ้าว หมดเวลาแล้วเอาล่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆ
Yes.